ขอบคุณพระเจ้าค่ะวันนี้ก็เราทุกคน ซึ่งเป็นวันแม่และคุณพ่อด้วย <laughs> ขอบคุณพระเจ้าถ้าไม่มีคุณพ่อเราก็ไม่ได้เกิด เรามีทั้งคุณแม่คุณพ่อขอบคุณพระเจ้าและมีพระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราในชีวิตของเรานี่ ทุกคน ที่เข้ามาเป็นลูกของพระเจ้าคิดว่า เราต้องมั่นคงเชื่อในพระเจ้าของเราพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่วันนี้แม่ก็อยากจะอ่านในหนังสือกิจการนะคะ ในบทที่11ข้อที่19ถึง24นะคะขอเราอ่านอธิษฐานอ่านด้วยกันค่ะ ในกิจการบทที่11นะคะข้อ19ถึง24ก็แล้วกันค่ะขอบคุณพระเจ้า อ่านด้วยกันนะคะ ข่าวนี้ก็เรื่องลือไปยังคริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็มเขาจึงใช้บารนาบัส ให้ไปยังเมืองอันทิโอกเพื่อบารนาบัส มาแล้วได้เห็น จากเกาะไซปรัสนะคะ ทำให้เราได้รู้ว่าบารนาบัสเนี่ย เราไม่เคยได้ยินชื่อเสียงแต่เมื่อเข้า มาที่ เกาะไซปรัส คนคนนี้ มีความดีอย่างมากมายมีความเชื่อมีทั้งหลายสิ่งหลายอย่างในตัวเขามี4ประการนะคะ บารนาบัสนี่ ไปที่เมือง ในกิจการไปที่คริสตจักร ครั้งแรกในคราวที่สมาชิกคริสตจักรได้ขายทรัพย์สิน ของตนและเอาเงินมารวมกันเป็นกองกลาง เราจึงรู้ว่าเขามีชื่อจริง ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ถูกกล่าวถึงว่าครั้งแรกในคราวที่สมาชิกคริสตจักรได้ขายทรัพย์สินของตนและเอาเงินมารวม กันเป็นกองกลางเราจึงรู้ว่าเขามีชื่อจริงว่าโยเซฟ เป็นลูกหลานของเผ่าเลวีมาจากเกาะไซปรัส ทำให้เราได้รู้ว่าบารนาบัสเป็นคนที่คริสตจักรเยรูซาเล็ม ใช้ให้ไปตลอดไปตรวจ สอบเหตุการณ์ที่เมืองอันทิโอก พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าเขาเป็นคนดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และความเชื่อ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่พระคัมภีร์เรียกชื่อเขาว่าบารนาบัส แต่ตัวเขาเองมีชื่อว่าโยเซฟ แต่เป็นคนที่ใช้มาตรวจที่คริสตจักร พระบิดา และเขาก็ ตัวเขาเองนะไม่มีชื่อมาก่อนที่เราจะได้ยินชื่อเสียงของเขา แต่เขาเป็นคนดีเขา มีความกรุณาปราณีมีความถ่อมใจ ใช่ค่ะ ทำให้เขารู้ได้ว่าบารนาบัสมีชื่อโยเซฟ เหตุการณ์ที่เมืองอันทิโอก พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเขาเป็นคนดี ประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความเชื่อเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่พระคัมภีร์เรียกชื่อเขาว่า แทนชื่อจริง เรียกเขาว่าบารนาบัสแต่ชื่อจริงเขาชื่อโยเซฟแต่ตัวเขาก็ใช้ชื่อเขาว่าโยเซฟ แต่คนอื่นเรียกเขาว่าบารนาบัสเป็นลูกแห่งความหนุนน้ำใจ คนอื่นเห็นกิจกรรมเห็นกิริยาที่เขาได้ทำเขาเป็นคนที่หนุนใจคนให้โอกาสคน คนที่ทำผิดบางทีเขาให้โอกาส เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเขา ชีวิตของเรานี่ เราเคยสังเกตตัวเราเองไหมว่าเราเป็นคนยังไง เรามาเข้าพระเจ้าเนี่ยเราเคยสัมผัสว่าตัวเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในใจของเรามาไหมเราไปไหน เราต้องเป็นคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์คือคนที่เข้าเฝ้าอธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ ถ้าชีวิตของคริสเตียนของเราไม่ติดสนิทกับพระเจ้าเราก็ไม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม่อยากจะหนุนใจลูกๆทุกคนว่าการอยู่ในพระเจ้าเนี่ยเราต้องมีกิริยาที่เรียบร้อย มีความรัก มีการให้อภัยคน ใครจะทำผิดยังไงเราอย่าถือโทษเขาเป็นคนที่ให้อภัยคนบารนาบัสนี่ เป็นคนที่ให้โอกาส เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ด้วยเขาก็เป็นคนดีถ้าหากเขาไม่เป็นคนดีพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่สถิตอยู่กับเขา ชีวิตของคนเนี่ยต้องติดแม่อยากจะหนุนใจลูกๆทุกคนไม่ว่าคุณแม่คุณพ่อ การติดสนิทกับพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของเรา เรามีความรัก ต่อพี่น้องเราในคริสตจักร บ้างไหม เราต้องให้โอกาสคนให้เขากลับใจ และเราอย่าถือโทษคนอื่นเป็นคนที่ให้โอกาสคนรอให้เขาเป็นพี่น้องพ่อคุณพ่อเดียวกัน แม่ว่ายังจะยิ่งกว่าแม่เดียวกันแม่เดียวกันยังไม่ค่อยรักกัน เท่าคริสเตียนคริสเตียนอยู่ในโบสถ์เดียวกันเนี่ยเราต้องให้อภัยเขาทำผิด เราก็ต้องให้อภัยยกโทษเขามีความรักต่อเขาบางทีคนเข้ามาเขาไม่ยิ้มให้เรา แต่เราเป็นคริสเตียนเก่าเราต้องยิ้มให้เขาทักทายเขาเป็นไงบ้างอย่างนั้นเป็นคนที่ ใครจะว่าเรายังไงอย่าไปสนใจ เราต้องให้อภัยซึ่งกันและกันชีวิตคริสเตียนต้องมีความรักถ้าเราไม่มีความรักเราก็ไม่ใช่ลูกของพระเจ้า ที่แม่จะพูดนอก คำออกไปก็ว่า เราเป็นคริสเตียนในโบสถ์เดียวกันเนี่ยเขาจะว่านินทาอะไรเรา ถ้าเราไม่ชอบนะแล้วก็บอกเขาตรงๆอย่างนั้นอย่างนี้แต่ พี่ไม่ถือแต่ว่าอย่าทำอีก ความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในเราเนี่ย เราต้อง เอาไปแบ่งปันให้คนอื่นเขาให้มีความรักในพระเจ้าความรักในพระเจ้าในสำคัญมากเลยไปที่ไหน อย่างอาจารย์เซาโลเนี่ย เป็นคนที่คริสติข่มเหงคริสเตียนฆ่า แต่บารนาบัสเนี่ย ให้โอกาสเซาโลพามาหา สารอัครทูตน่ะ มาพูดจนอัครทูตเชื่อฟังเขา เพราะว่าบารนาบัสเนี่ยเป็นคนที่เกลี้ยกล่อมในความดีทำทุกอย่าง แล้ว อาจารย์เปาโลเคยข่มเหงคริสตจักรเคยฆ่าคนเคยอะไร แต่ว่ามาถึง อัครทูตก็ยังไม่ค่อยเชื่อแต่บารนาบัสเนี่ยมาประสานจนเชื่อฟังจนเขามีโอกาสได้ เชื่อฟังบารนาบัส ก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่ให้โอกาสคนรอคนที่ทำผิด อย่างอาจารย์เซาโลเนี่ยไม่มีใครคริสเตียนสักคนที่อยู่ในคริสตจักรที่มานั่นนะที่เขาใช้ให้บารนาบัสมาที่คริสตจักรแต่ว่า บารนาบัสไกล่เกลี่ยจนอัครทูตเชื่อฟังบารนาบัส ได้ออกไปประกาศครั้งแรก อย่างอาจารย์เซาโลเมื่อก่อนไม่มีชื่อเสียง แต่ว่าบารนาบัสเนี่ยไปพาอาจารย์เปาโลเข้ามาหาอัครทูต อัครทูตก็เชื่อฟังบารนาบัส แล้วก็จนอาจารย์ เปาโลเป็นอาจารย์เปาโลมีชื่อเสียงโด่งดัง เขาก็มีชื่อขึ้นหน้าบารนาบัสนะยุดชื่อตามหลัง แต่ว่าบารนาบัสก็ไม่โกรธ ไม่ถือว่าฉันมีมาก่อนฉันมียศศักดิ์ อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพี่น้องไม่มีเกียรติไม่มียศศักดิ์ในบทก็พี่น้องไม่ได้มาร่วมมือร่วมใจก็ทำงานของพระเจ้า ต้องมาร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรของพระเจ้า แม่จะเล่าถึง นิทานเรื่องหนึ่งใน แม่ตั้งแต่แม่เป็นเด็กๆนักเรียนอยู่ในนิทานอีสปอ่ะ หนูกับอะไรอ่ะแม่ก็จะไม่ได้ติดบ่วง แล้วราชสีห์ผ่านมา แล้วก็ หนูก็ขอร้องให้ช่วยปลดปล่อย และมีอีกคน ราชสีห์ไม่ช่วยหนูบอกเป็นตัวนิดเดียวเนี่ยจะมาช่วยอะไรเราได้ หนูก็บอกวันหนึ่งจะทดแทนบุญคุณแต่ราชสีห์ไม่เชื่อ คนตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะมาช่วยอะไรเรา ก็ปล่อยไปยังไม่เต็มใจจะปล่อยนี่แม่แต่ก็แม่เป็นเด็กๆแล้วก็ หนูนะก็ไปราชสีห์วันหนึ่งถูกบ่วงของพรานดัก ก็ไม่มีปัญญาจะปลดปล่อยได้ไม่ช่วยตัวเองไม่ได้ แล้วหนูเดินผ่านมาหนูเห็นว่า ราชสีห์เคยช่วยเขาเขาไปกัดเชือก ที่ราชสีห์ถูกบ่วงในพานนะกัดจนเชือกขาด ราชสีห์เกลียวมาดูหนู เขาดูถูกหนูว่า คนนี้จะมาช่วยอะไรนะแต่หนูตัวนี้เดียวนั้นมาช่วยกัดเชือกของ ราชสีห์จนขาดนี่แม่ถึงบอกว่าบางทีคนเล็กน้อยก็อย่าดูถูกกันวันหนึ่งเขาจะทดแทนบุญ อย่างก็คนที่รวยเป็นใหญ่เป็นโตอยู่เดี๋ยวนี้อย่าถือตัวว่าตัวใหญ่โตมีศักดิ์ศรีแต่คนเล็กน้อยนี่แหละจะมาช่วยเราได้ บางทีเขาจะรู้คุณของเขาคนใหญ่โตซะอีกไม่นึกถึงบุญคุณคน บุญคุณคนในทดแทนกันยากนะคะแต่ว่าเราต้องเห็นแต่คนเล็กน้อย แล้วแม่ยังนึกถึงว่าราชสีห์กับหนูเนี่ยตัวเล็กๆที่ราชสีห์ปลดปล่อยเข้าไปกัดเชือกนะแต่วันหนึ่งหนูจะมาทดแทนบุญคุณของราชสีห์ได้คนเราก็เหมือนกันบางทีถ้าเรา ใหญ่โตเดี๋ยวนี้ ก็อย่ามองใครเล็กน้อยนะเป็นคนที่เหมือนมดหรือเหมือนแมงสาบอะไร มองว่าเขาเป็นคนเหมือนกันเขาเป็นคนใหญ่โตเหมือนกันวันหนึ่ง เขาเป็นคนที่ นำเข้ามาเชื่อพระเจ้าอย่ามองข้าม จะนำคนมาหาพระเจ้าคนเล็กน้อยนั่นแหละเป็นคนที่ สำนึกบุญคุณของคนอย่างมากมายแม่ก็อยากจะหนุนใจว่า เราทุกคนเนี่ย ก็เป็นลูกพ่อเดียวกันเราต้องรักให้อภัยซึ่งกันและกันแม่ก็ขอบอกว่าไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เราเป็นคริสเตียนเนี่ย ชื่อของคุณพ่อเราเนี่ยอยู่ในเรา เราจะทำลาย ก็ได้หรือเราจะยกย่องเทิดทูนพระคุณของพระเจ้าด้วย การไปประกาศอย่างแกบารนาบัสเนี่ยพาซาโลไปประกาศอีกเมืองหนึ่ง แล้วก็ ย้อนกับ อะไรนะ <laughs> กับ ไปกันมาลาโกย้อนกับมาระโกก็ไปด้วย ไปประกาศด้วยกันครั้งแรกแล้วพอครั้งที่สอง มาระโกก็ทำไม่ไปด้วยทำทิ้งท่าน แต่เปาโลก็โกรธ แต่บารนาบัสนี่ให้โอกาสเซาโลว่าให้โอกาสยอน ให้โอกาสยอนกับ มาระโกเนี่ย ให้เขากลับใจแต่ ผลที่สุดลงเอยกันไม่ได้ <laughs> ต้องแยกทางกับบารนาบัส ต้องแยกทางกันไปประกาศ อาจารย์เปาโลก็ไม่เห็นด้วยแต่บารนาบัสต้องการจะให้เขากลับใจใหม่มาระโกที่เขาครั้งหนึ่งเขาทำให้ ครั้งที่สองไม่เอาต่างคนต่างแยกกันไปเพราะว่าการให้อภัยคนบางทีเราก็ยากแต่เราต้องคิดว่า ครั้งอีกหน่อยเขาจะดีให้โอกาสเขามีความรักต่อเขามีการให้อภัยและเป็นคริสเตียนและต้องใจอ่อนไหว ก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อกี้ แม่ฟังเพลงผู้อธิษฐานน้ำตาไหลพระเจ้ายิ่งใหญ่ และเราได้ทดแทนอะไรพระคุณของพระเจ้าบ้างไหมชีวิตของเราบางทีเราก็เฉยมาวันอาทิตย์แล้วก็มาโบสถ์ แล้วกลับไปก็ลืมพระเจ้าแล้ว แต่แม่คิดถึงพระคุณของพระเจ้า ทุกเช้า แม่ขัดเฝ้าพระเจ้าไม่ได้กาดคานเข้าเฝ้าแม่ต้องอธิษฐานเข้าเฝ้าพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ต้องใช้ชีวิตของเราเนี่ย ให้พระเจ้าซาบซึ้งในตัวของเราว่าเราเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้า ชีวิตของเราการสำแดงไปที่ไหนก็ แม่ว่าคริสเตียนทุกคนอย่าง บารนาบัสเนี่ยไปที่เมืองอะไรอะ ก็มีคนเข้ามาในคริสตจักรแล้วก็อยากจะนำคนมาเนี่ยเราจะมีโอกาสได้นำคนเข้ามาในโบสถ์สักคนหนึ่งไหม ไปนำไม่ว่าคนเล็กน้อยคนอะไรที่เราเจอเขาที่เขาร้อนรนพามาหาพระเจ้าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เราไม่ใช่เราจะเชื่อคนเดียวเรามีความสุขคนเดียว แต่เราต้องพาพี่น้องเรา มาเป็นลูกของพระเจ้า ชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรให้พระเจ้าบ้าง ชีวิตของเราต้องมีความเชื่อ รักพี่น้องรักพระเจ้ายิ่งใหญ่รักขนาดไหนแต่ว่าพี่น้องเราเราก็ต้องรักเราเป็นลูกพ่อเดียวกันพามาเชื่อพระเจ้าแล้วเขาจะได้พบสิ่งที่ดีที่เราได้พบ แม่คิดว่าชีวิตของแม่เนี่ยแม่บอกพระเจ้าว่าโลกนี้ แม่จะ ยำเกรงพระเจ้าจะอยู่กับพระเจ้าไปไม่ทรยศต่อพระเจ้าจนชีวิตของแม่ที่ ออกไปจากโลกนี้แม่ก็จะไปอยู่กับพระเจ้าแม่จะไม่ให้ชีวิตของแม่หลงไปกับโลก แล้วชีวิตของเราต้องมีพระเจ้าอยู่ในใจว่าเราจะทำยังไงแล้วเราจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้ ชีวิตของเรา พระเจ้ารักเราได้รับสำแดงความรักอะไรของเรากับพระเจ้าบ้าง แม่ก็อยากจะบอกคนข้างเคียงของ เราทุกคนนะเราได้บอกเขาเรื่องราวของพระเจ้าบ้างไหม แล้วไม่ใช่เราจะมาพบพระเจ้าคนเดียวเราต้องนำคนอื่นเข้ามาพบพระเจ้า เหมือนที่เราพบ ชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ย เราต้องนึกถึงพระคุณของพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นส่วนตัว แม่ก็อยากจะบอกลูกๆทุกคนวันนี้เป็นวันแม่ วันแม่ที่ทุกคนยกย่องคุณแม่แต่คุณพ่อก็ยิ่งใหญ่ คุณพ่อก็เป็น ถึงจะไม่ถึงวันแต่คุณพ่อก็ต้องมีบทบาทในโบสถ์แต่ว่าคุณพ่อมีงานทำมีงานมีทำราชการทำอะไรก็แล้วแต่แต่คุณแม่อยู่ทำไมเฉยๆ คุณแม่เป็นครูคนแรกของลูก แม่จะเล่าถึงที่โรงเรียนเขา คุณครูถามเด็ก ถามว่าวันนี้เป็นวันอะไร เด็กก็น้ำตาคลอ บอกเป็นวันแม่ แล้วทำอะไรให้แม่มั่ง เด็ก ทำอะไรให้แม่มั่งคุณแม่ทำอะไรให้มั่งในชีวิตของเราเด็กบอกว่าคุณแม่เป็นนาฬิกา เป็นนาฬิกาปลุกให้ไปโรงเรียน คุณแม่เป็นนักร้องเพลง ร้องเพลงกล่อม เมื่อผมยังเล็กๆหรือดิฉันยังเล็กๆแม่กล่อมตลอดเวลา เป็นนาฬิกาปลุกให้ไปโรงเรียนและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแม่เป็นแม่ที่ให้โอกาสลูกสอนลูกในทางที่ดีสอนว่าลูกต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ความดีความชั่ว ที่แม่จะสอนลูกและลูกของคุณจะเป็นคนดีขอบคุณพระเจ้าที่แม่กับภูมิใจนะแม่มีลูก3 คนขอพูดหน่อย แล้วก็ไม่เสียสักคนดีหมดทั้ง3 คนขอบคุณพระเจ้าว่า แม่เป็นคนบ้านนอก และมีลูกเนี่ยคิดในใจว่าเราอยากให้ลูกเราเป็นอะไร แม่ก็อยู่ชีวิตอยู่บ้านนอก แม่ก็บอกอยากให้ลูกเป็นแอร์โฮสเตสแม่นึกว่าสูงที่สุดแล้ว แต่มานี่ยังมีสูงแม่ก็นึกว่าเป็นแอร์โฮสเตสนะสูงแม่ก็อธิษฐานไม่ได้อธิษฐานก็นึกในใจอะว่า อยากให้ลูกเป็นแอร์โฮสเตสนะมีผู้หญิงเนี่ยโอ้โห ขอเทวดาฟ้าดินแม่ไม่รู้จักจริงๆว่าแม่ก็พูดขอเทวดาฟ้าดินให้ลูกได้เป็นแอร์โฮสเตสว่าใหญ่ที่สุดแล้วขอบคุณพระเจ้าก็ ลูกกับทุกคนก็ไม่เสีย แม่ก็ขอบคุณพระเจ้าแม่ก็ยิ่งซาบซึ้งในพระเจ้าได้บุญคุณของพระเจ้าแม่ก็ว่า ชีวิตของแม่แม่จะอยู่เพื่องานของพระเจ้าถึงแม้ว่าแม่จะเดินไม่ไหว แต่แม่จะไปในสิ่งที่แม่แบกไปได้ไปทุกหนทุกแห่ง แล้วพักนี้แม่ก็รู้สึกว่าขาดเซลล์ ที่อื่นมา 2-3 ครั้งแล้วเพราะว่าแม่ไปไม่ไหว มันป่วยขอบคุณพระเจ้าว่าชีวิตของเรา ปากเรายังดีนะยังสอนคน เซลล์กรุ๊ปที่บ้านแม่เป็นเซลล์เปิดลูกๆไปทุกคนแม่ก็จะสอนลูกนะถึงเรื่องการเป็นผู้หญิงเป็นยังไงยังไง ก็ขอบคุณพระเจ้าว่า ยังไปที่อื่นไม่ได้จะสอนลูกๆวันเซลล์ว่าทำงานของพระเจ้านะ พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าช่วยชีวิตของเรายังไงถ้าเราไม่ เพื่อนของแม่เขาตายกันหมดแล้ว ก็มีอยู่กับแม่ แม่กับนิพาสองคนบางทีเราบอกโอ้เราขาดเพื่อนนะเพื่อนตายหมดแล้วแม่นอม แม่ผู้จีบ แม่อะไรฉลวยเนี่ย ไม่มีใครเหลือก็เหลือแต่แม่พระเจ้าให้แม่อยู่ขอบคุณพระเจ้าแม่ก็พระเจ้าให้ชีวิตแม่ แม่ต้องตอบแทนพระคุณของพระเจ้าชีวิตอยู่เพื่อการตอบพระคุณขอบพระคุณเพื่อตอบแทนพระคุณของคนก็อยากจะหนุนใจลูกๆทุกคนว่า อย่าให้โอกาสมันผ่านไปชีวิตของเราอะรีบรับใช้พระเจ้าขณะที่เรามีเวลาหรือไม่มีเวลา ชีวิตมอบให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะเห็นชีวิตของเรา พี่น้องอย่าละเลย ชีวิตของเราเพื่อการตอบแทนทำให้พี่น้องไม่รักพระเจ้าพระเจ้าไม่รักพี่น้องเหมือนกันนะ ถ้าเราคนไหนทำงานให้พระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรชีวิตแม่ไม่เคยคิดว่าชีวิตของแม่จะก้าวมาถึงขนาดนี้ว่าเดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่เดือดร้อนแม่รับใช้พระเจ้าโอ้โหขอบคุณพระเจ้าจริงๆ พระคุณของพระเจ้านั้นเหลือล้นเลยแม่ไม่ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนขอบคุณพระเจ้าที่ว่า แม่เห็นพระคุณของพระเจ้าอย่างมากมายขอหนุนใจคนทุกคนว่า เราเชื่อในพระเจ้านี่เราทำอะไรให้พระเจ้าบ้าง หรือเราจะเอาจากพระเจ้าอย่างเดียวขออย่างเดียวอธิษฐานอย่างเดียวขอทรัพย์สินเงินทองมากกว่าแม่ก็ ยังไม่มีเงิน มาข้าพเจ้าใหม่ๆแม่ไม่มีตังค์จน แล้วแม่ก็อธิษฐานเพื่อคนอื่นอะไรแล้วเจ้าล่ะ ไม่ขออะไรมั่งเลยว่าไม่ขอแล้วเกรงใจ คนทั้งโลกก็ขอพระเจ้าอยู่แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะไม่ต้องขอพระเจ้าก็ให้ขอบพระคุณจริงๆว่า แม่ขึ้นเอาตะกร้าที่แม่ค้าเขาขายเอาแกงคูนก็ไปช่อนเนื้อนั่งมอเตอร์ไซค์อย่างนี้มันก็หกใส่ตัวแม่ก็น้ำตาไหลแงนพระเจ้า ลูกเหนื่อยเหลือเกิน หกหมดเลย แล้วก็ มามอเตอร์ไซค์แล้ววันหนึ่งคุณประเสริฐน่ะ มาหรือเปล่าขับรถมารถนั้นไม่มีอะไรมีแต่คานก็ล้อสี่ล้อมีคนขับข้างหน้า เนี่ยเอามาให้พี่แป๋วซื้อให้แม่ ไปทำงานของพระเจ้าไม่เอาจะเอารถเก๋ง <laughs> แล้ววันหนึ่งก็อธิษฐานพระเจ้าว่าลูกเหนื่อยเหลือเกินพระเจ้าพระเจ้าบอกจะเอายังไงก็เราซื้อรถให้ก็ไม่เอา จะเอาไปเที่ยวพระเจ้าบอกไม่ให้เจ้าเอาไปสนองกิเลสตัณหาของตัวเอง แต่จะให้เจ้าไปทำงานของพระเจ้า แล้วท่านั้นเองแม่มีรถ แป๋วซื้อให้คุณประเสริฐเอามาขายให้อ่ะ ก็อ๋อพระเจ้าลูกเข้าใจแล้วว่า พระเจ้าให้ไปทำงานของพระเจ้าแต่งนั้นเองไม่เสียดายรถ ไปทำงานของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าว่า ชีวิตของเราปูนเนี้ย89เนี่ย แล้วเหลืออีกกี่ปีอย่างดีก็อีก9ปี ที่แม่จะอยู่กับพระเจ้าแม่ต้องรีบทำงานเร่งรีบทำงานของพระเจ้าก่อนที่มันจะหมดเวลา แม่ก็ยังหนุนใจพี่น้องว่ายังมีเวลา ที่จะ รักพระเจ้าทำงานของพระเจ้าทดแทนพระคุณพระเจ้าที่ชีวิตของเราอยู่อย่างสบายก็เพราะพระคุณของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ขอเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ โอ้ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์เจ้าสถิตอยู่วันนี้พระองค์เจ้าข้าเป็นวันแม่ ขอพระองค์เจ้าสถิตอยู่กับคุณแม่ทุกคนให้เป็นแม่ของลูกพระบิดาเจ้าข้าสั่งสอนลูกให้ได้ดีพระบิดาเจ้าข้าอธิษฐานเผื่อคุณพ่อด้วยพระบิดาเจ้าข้าเผื่อ ลูกๆทุกคนเป็นเด็กๆเล็กๆทุกคนให้เขามีสติปัญญาที่จะรับใช้พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้างานของพระเจ้าจะไม่ล้มเหลวจะมี พระบิดาเจ้าข้าคนลุกขึ้นมาทำงานของพระเจ้าอย่างมากมายพระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ขอให้พระเจ้าอวยพระพรแม่ๆทุกคนพระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์กับทูลมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระในทรงฤทธิ์ของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีค่ะ